อ้อยเบอร์หนึ่งศูนย์แปด อายุเก้าเดือน เป็นอีกหนึ่งพันธุ์นะครับที่น่าสนใจ ความสูง ไม่ต่ำกว่าสองเมตรห้าสิบ ลำต้น ใหญ่ แต่กอดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยพามาชมอ้อยนะครับ ที่อยู่ด้านหลังลุงหนุ่ย อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งศูนย์แปด เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่า ความสูงสูงมากแค่ไหน แล้วก็แตกกอดีหรือเปล่า ลำใหญ่แค่ไหนสำหรับอ้อยอันนี้นะครับ ปลูกไว้ได้ประมาณเก้าเดือน ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกับลุงหนุ่ยเลยนะครับ ไปครับ แปลงนี้ก็เป็น อ้อยเบอร์หนึ่งศูนย์แปดนะครับ อายุก็ประมาณเก้าเดือน ก็ปลูก ฤดูปลูกก็คือหน้าฝนแล้วนะครับ ไม่ได้ ปลูกข้ามแล้ง ตอนนี้ความสูง โดยประมาณนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบขึ้น ระยะห่างของร่องก็อยู่ที่ เมตรห้าสิบครับ เราปลูกเมตรห้าสิบเป็นร่องเดี่ยวนะครับ ใช้ รถในการปลูกนะครับ แปลงนี้เจ้าของทำไว้เตียน ไม่มีลูกหญ้า ไม่มีหญ้าเลยนะครับ เรามาดูกอริมกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ความใหญ่ของ อ้อยเบอร์หนึ่งศูนย์แปดนะครับ นี่ขนาดมือลุงหนุ่ยว่าใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวจะลองกำให้ดูครับ เห็นไหมครับ กำเกือบไม่มิดเลยนะครับ ความใหญ่ของลำ แล้วก็มาดูที่ความสูงกันนะครับ ดูความสูงตั้งแต่โคนไปเลย มีประมาณโดยสายตานะครับ ไม่ต่ำกว่าสองเมตรห้าสิบแน่นอนครับ ความสูง สูงครับสูง อ้อยเก้าเดือน แล้วเรามาดูที่ว่าเขาแตกกอดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ปลูกร่องเดียว ดูหนึ่งกอ มีหนึ่งกอนะครับ ต่อไปดู จะได้เห็นว่าหนึ่งกอนี่มีประมาณกี่ลำ เพราะว่า ปีนี้ราคาอ้อยดีด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะดีต่อไปอีกประมาณสักสามถึงสี่ปี นี่เป็นอ้อยปลูกใหม่นะครับไม่ใช่อ้อยต่อ ดูการแตกกอ ก็จะมี หนึ่งลำนะครับ สอง สาม อยู่ด้านในเนี่ย สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ แปดครับอันนี้ถ้าเอาอันนี้ด้วยก็เก้า แต่กอดีครับ เดี๋ยวเราลองไปดูด้านใน อ้อยเก้าเดือน ดูตรงนี้ก็ได้ครับ ลำโห สม่ำเสมอดีครับลักษณะลำโหใหญ่สม่ำเสมอ เข้ามาด้านในก็อาจจะเล็กบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าโอยังใช้ได้อยู่ครับ แปลงนี้ก็ กะปลูกไว้ทำพันธุ์นะครับทำพันธุ์ ก็คือถ้าเราซื้อพันธุ์ตรงๆเลยค่าใช้จ่ายก็จะสูงนะครับ ก็เลย ซื้อพันธุ์ไว้แล้วก็มาลงไว้ก่อน เพื่อจะที่เอาไปขยายในแปลงนี้ครับแปลงที่เราตัดปอเทืองออกไปแล้ว ก็จะประหยัดค่าพันธุ์ได้เยอะ แล้วก็เวลาเราลงก็ง่ายครับเพราะว่าอ้อยอยู่ในแปลง ที่เราจะปลูกอยู่แล้ว ไปดูความสม่ำเสมอกันอีกรอบหนึ่ง มาดูความสูงกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับอ้อย เก้าเดือน หนึ่งศูนย์แปด เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบความสูงนะครับ ของ อ้อยเบอร์หนึ่งศูนย์แปด กับรถบรรทุกครับ โดยประมาณนะครับ นี่ครับ ถ่ายมุมสูงได้ประมาณนี้นะครับ ก็คืออยากให้เห็นลักษณะใบกันด้วยนะครับ แล้วก็ความสูงสม่ำเสมอ เป็นไงบ้างครับทุกคน เราได้เห็นลักษณะ ลำต้น แล้วก็ความสูงของอ้อย เบอร์หนึ่งศูนย์แปดกันแล้วนะครับ ลุงหนุ่ยในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ คิดว่าน่าสนใจมากเลยสำหรับเบอร์หนึ่งศูนย์แปดตัวนี้ เพราะว่ามีขนาดลำที่ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกัน แล้วก็ความสูงดีมากๆสำหรับอ้อยที่อายุประมาณเก้าเดือนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงหนุ่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับทุกคน